มันจะเจ๋งสักแค่ไหนครับ ถ้าเราชาร์จไฟเพียง ห้า นาทีแล้วรถเราวิ่งได้ สี่ร้อย กิโลเมตรครับ BYD ครับ โชว์เทคโนโลยี Megawatt Fast Charging นะครับ ก็เอามาโชว์ในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้ครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยี Fast Charge นะครับ ที่ BYD เนี่ยเขาพัฒนาในส่วนของตัวเบสแบตเตอรี่ใหม่นะครับ ให้รองรับการถ่ายโอนประจุไฟได้ไวมากขึ้นนะครับ และยังมีแรงเสียดทานภายในต่ำอีกด้วยครับ ส่งผลให้ชาร์จได้ไวขึ้นครับ ซึ่งรองรับกำลังไฟสูงสุดถึง พัน โวลต์ครับ และยังรองรับกระแสไฟการชาร์จสูงสุดเนี่ย พัน กิโลวัตต์ครับ ซึ่งถือเป็นตัวเลขสูงสุดในโลกเลยนะครับ แล้วก็เกิดการบัญญัติกำลังไฟหน่วยเป็น หนึ่ง เมกะวัตต์ขึ้นมา นับเป็นครั้งแรกของเทคโนโลยีอุตสาหกรรมที่ใช้หน่วยนี้เลยครับ ซึ่งเทคโนโลยีที่เป็นตัว Ultra Fast Charging ตัวนี้นะครับ ก็ใช้เวลาเพียง ห้า นาทีครับทำให้รถเนี่ยวิ่งได้ถึง สี่ร้อย กิโลเมตรเลยครับ และ BYD ก็กำลังขยายสถานีเมกะวัตต์ตัวนี้นะครับมากกว่า สี่พัน แห่ง รวมถึงร่วมมือกับพันธมิตรที่เป็นสถานีชาร์จต่างๆ อีกด้วยครับ รุ่นรถที่รองรับแล้วนะครับก็จะมีอยู่ สอง รุ่นครับ ก็จะมี BYD ฮั่น L ครับ ตัวที่เป็นซีดานไฟฟ้าครับ และอีกหนึ่งรุ่นคือตัวถัง L นะครับ SUV ไฟฟ้านั่นเองครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นเรือธงทั้ง สอง รุ่นของทาง BYD เลยครับ ซึ่งเทคโนโลยี Megawatt Fast Charging ตัวนี้นะครับ ถ้ามีติดตั้งในประเทศไทยเพื่อนๆคิดว่าจะเจ๋งแค่ไหนครับ